สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ หลายวันนะครับไม่ได้ทำสรุปข่าวการย้ายทีมเลยนะครับ ก็มีภารกิจต่างๆนานานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของเบนจามินโรไฮเซอร์นะครับ เบนจามินโรไฮเซอร์เนี่ยพูดมาไม่รู้จักเลยนะครับ แต่ถ้าเขาเป็นใครล่ะ เขาเป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินานะครับ เล่นตำแหน่งปีกให้กับสโมสรเอสทูเดนเตส ปีกของเอสทูเดนเตสเนี่ยนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ และเขาสวมเสื้อหมายเลขสิบ เป็นจอมทัพนะครับ นักเตะคนนี้ชื่อว่าเบนจามิน โรเฮเซอร์นะครับ ล่าสุด สโมสรนิวคาสเซิล นะครับ กับสโมสรเบอร์ลี่เนี่ย ได้ติดต่อนะครับ ขอเซ็นสัญญากับเบนจามินโรไฮเซอร์ ปรากฏว่านะครับเบนจามินโรไฮเซอร์เนี่ยนะครับ เขาขอชะลอการย้ายทีม แล้วก็มีแนวโน้มว่านิวคาสเซิลกับเบอร์ลี่ของแวงซองคอมพานีที่ติดต่อนะครับโรไฮเซอร์เนี่ย จะพลาดดีลนี้ ทำไมถึงพลาด เพราะกองกลางคนนี้นะครับ อาจจะไปอยู่กับเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โรไฮเซอร์เนี่ยนะครับต้องการไปอยู่ที่นั่น สิบสอง ล้านปอนด์ เล่นกองหน้าได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเบนจามินโรไฮเซอร์นะครับถ้าเกิดไปอยู่กับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจริงๆอ่ะ อนาคตนะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าเกิดเขาโรไฮเซอร์เนี่ยไปเล่นในไปทางรัสเซียนะ ประเด็นสำคัญคืออนาคตถ้าจะทำธุรกิจดีลเนี้ย ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าสหราชอาณาจักรจะไม่ทำธุรกิจกับรัสเซีย แต่ถ้าเป็นเหตุผลฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดโรไฮเซอร์เปลี่ยนใจในอนาคตหรือจะเปลี่ยนใจตอนนี้ นั่นคือโอกาสของเขานะครับก็รอดูกันนะครับสโมสรเอสตูเดนเตสเนี่ยนะครับจบอันดับหกในตารางลีกของนู่นนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจเขานะรอดูกันต่อไปนะครับไม่รู้จะคดีจะพลิกหรือเปล่านะแต่มีแนวโน้มจะไปอยู่กับเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับเมื่อคืนนี้เชลซีไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับเชลซีแพ้เวสต์แฮมนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการแข่งขันเนาะ แต่เรื่องราวของดีลนะครับเมื่อคืนนี้นะครับอีวานเฟสเนดา อีวานเฟสเนดาเนี่ยเป็นแบ็คขวา เป็นนักเตะที่มิเคลอาร์เตต้าต้องการเซ็นตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว ไม่ปีที่แล้วสิเดือนปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นปีเนี่ยนะครับ ทีนี้ปรากฏว่ารายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับรายงานว่า สโมสรเชลซีนะครับยังไม่หยุดเสริมทัพนะครับเขาต้องการเอาอีวานเฟสเนด้าเนี่ยครับมา backup มา backup กัปตันทีมของเขานะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือเฟสเนด้าเนี่ยนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย มีการเจรจามาระยะหนึ่งนะครับแต่ไม่ไม่ได้ชัดเจนมากแต่วันนี้เขาจะเริ่มลงรายละเอียดละ เฟสเนด้าเป็นกองอาเป็นกองหลังแบ็คขวานะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยสนใจนะครับและที่แน่ๆนะครับค่าตัวเนี่ยประมาณประมาณเก้าล้านปอนด์นะ เก้าล้านปอนด์เองนะครับเต็มที่นะเก้าล้านปอนด์นะครับประมาณสิบล้านยูโรนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับ เก้าล้านปอนด์สิบล้านปอนด์ในเชลซีเนี่ย เซ็นได้นะฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นตัวจริงนะครับอีวานเฟสเนด้าเนี่ยนะครับตอนนี้นะเอาเคลียร์เรื่องอายุก่อน อายุสิบแปดปี แบ็คขวาของเรียวเรียวอ่าเรียวบาโยริดอ่ะ ทีมชาติสเปนรุ่นยูสิบเก้าปี ลืมอธิบายอายุนะครับก็น่าสนใจมากสำหรับเชลซีและอาร์เซนอลแต่เชลซีอ่ะมีแนวโน้มนะครับที่จะเอาเฟสเนด้ามาเสริมทัพรอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรแอสตันวิลล่าและสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับการทำธุรกิจนะครับนี่คือการเปิดเปิดโอกาสที่จะทำให้อาร์เซนอลเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายใหม่ได้นะครับล่าสุดนะครับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับเริ่มสำรวจความเป็นไปได้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย อาร์เซนอลต้องการนูโน่ทาวเรส ต้องการขายเลยสามสิบล้านปอนด์ อูไนเอเมรี่นะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะได้แล้วนะครับแล้วเขาเองต้องการเสริมแบ็กซ้าย เป็นจุดโบอเล็กโมเรโนได้รับบาดเจ็บลูคัสดีเนี่ยนะครับกำลังจะย้ายไปอยู่ในลีกซาอุนั่นก็หมายความว่า ตอนนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาเลยบอกว่า ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับที่จะเซ็นสัญญากับทาวาเรส ตัวของอูไนเอเมรี่มองว่าทาวาเรสเนี่ยนะครับสามารถเล่นเล่นคือจริงๆอ่ะ เป็นแบ็กซ้ายที่ลงตัวได้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับมิเคลอาร์เตต้านะครับก็อยากขายสามสิบล้านปอนด์ ถามว่าจริงๆแล้วควรถึงราคานั้นไหมคำตอบคือไม่ครับ ราคานูโน่ทาวาเรสน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสามล้านปอนด์เต็มที่นะอูไนเอเมรี่มองลักษณะงั้นแต่อาร์เซนอลจะขายสามสิบล้านปอนด์ราคากระโดดเกือบสองเท่าเลยสองเท่ากว่าก็รอดูกันนะครับว่าเขาจะจบการเจรจาที่เท่าไหร่นะครับนูโน่ทาวาเรสกับแอสตันวิลล่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ก่อนนอนนี่ผมทำข่าวให้กับแฟนลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ เช้านี้นะครับมีเรื่องราวอัปเดตต่อนะครับไรอันกราเวนเบิร์กนะครับ วันนี้ทีมเชอร์วูดนะครับ นักข่าวในสกายสปอร์ตรายงานว่า ไรอันกราเวนเบิร์กนะครับมีโอกาสที่จะเข้าร่วมทัพเจอร์เก้นคล็อปสูงมากนะครับเวลานี้นะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนครับลิเวอร์พูลต้องการกองกลาง holding ball หมายเลขหมายเลขอะไรอะจำไม่ได้หมายเลขหกใช่ไหม <laughs> ทีนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ในรายงานฟุตบอล transfer เนี่ยเขาบอกเลยว่า หลังจากที่ลิเวอร์พูลส่งตัวแทนนะครับจะเจรจากับกราเวนเบิร์กในสัปดาห์นี้ให้เสร็จนะครับนักข่าวคือรูดี้การเรตตีนะ คือเขาบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสำเร็จนะ ลิเวอร์พูลมีโอกาสสำเร็จเพราะว่ากราเวนเบิร์กไม่ได้เล่นสองนัดล่าสุด และตอนนี้นะลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มสามสิบล้านยูโรเนี่ย หรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ปิดดีลนี้ได้เลย และเป็นราคาที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการด้วย เขาต้องการราคานี้ และที่สำคัญก็คือตกลงค่าเหนื่อยกับกราเวนเบิร์กได้ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้ว เชอร์วูดกล่าวว่า ถ้าคุณจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คุณต้องมีนักเตะระดับท็อปอย่างกราเวนเบิร์กด้วย และที่แน่ๆนะครับเขาต้องได้เล่น เขาไม่มีความสุขเวลาไม่มีลงเล่นสโมสรลิเวอร์พูลต้องดึงดูดเขามาให้ได้ รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้ส่งตัวแทนไปที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกในสัปดาห์นี้ส่งไปแล้ว และกำลังเจรจากันอยู่ แน่นอนครับ อยู่ที่ตัวของกราเวนเบิร์ก ถ้าอยากย้ายจริงต้องมา รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับวันนี้เรื่องราวของข่าวเนี่ยจะแตกแขนงออกไปนะครับล่าสุดนะครับซองฮึงมินนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่า คือเราทุกคนเนี่ยต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับในอาชีพของเราหลังจากที่ซองฮึงมินเนี่ยนะครับเป็นกัปตันทีมสเปอร์แล้วก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยแหละนะครับ ผลงานของสเปอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีแต้มทุกนัดนะครับนัดล่าสุดชนะแมนยู สองศูนย์ เนี่ย เราเห็นละว่าสเปอร์เนี่ยมีความมุ่งมั่นในบ้านมาก และซอนก็ยังคงชื่นชมเคนมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วสเปอร์เนี่ยเริ่มต้นในยุคใหม่ได้ดีมากนะครับและหลังจากนี้นะครับสิ่งที่สเปอร์เนี่ยนะครับจะโฟกัสก็คือทุกนัด เขามีเกมที่ดี มีทีมเวิร์กที่ดีมากขึ้นนะครับก็รอดูกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ย เคนไม่อยู่ อังเก้ก็ยังไปต่อได้และมีความสุขเลยแหละรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลและก็สโมสรเชลซีนะครับโดยปกติเนี่ย นักข่าวคือชาเลสวัตเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาไม่ทำธุรกิจกันหรอกถ้าไม่ใช่เงินมาเกี่ยว ชาเลสวัตกล่าวว่าอาร์เซนอลจะขายห้าสิบล้านปอนด์สำหรับฟอรินโบโลกันน่ะขายให้สเปอร์แน่ แต่จริงๆแล้วธุรกิจเนี่ย ไม่อยากทำด้วยหรอก แต่เป็นเพราะเงิน โบโลกันเนี่ยนะครับมีสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่เขาต้องต่อสัญญาระยะยาว ถ้าจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไป แต่ปัญหาสัญญาระยะยาวแต่ไม่ได้เล่นนี่แหละจะทำให้เป็นการทำลายอาชีพของเขา โมนาโคเนี่ยยกเลิกครั้งแรกไปนะ แต่ครั้งนี้โมนาโคเขาจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่าไม่รู้สเปอร์ก็สนใจโบโลกันอยู่เหมือนกันแต่โบโลกันเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าเกิดเขายอมรับการต่อสัญญาระยะยาวกับอาร์เซนอลนะ เขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นได้ก็ตามแต่ ขึ้นอยู่กับตัวของเขาแล้วนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ วาตารุเอนโดนะครับ บางคนก็อ่านว่าเอนโดนะครับตามภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า วันนี้นะครับเกรนฮอดเดนเนี่ยได้ออกมากล่าวนะครับว่าเอนโดตอนนี้นะ เหมือนสบายๆ น่ารัก เออพูดดูดีมากครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในนัดแรกเนี่ยแน่นอนครับเราเห็นแล้วว่าเอนโดเนี่ยครับมีการเล่นฟุตบอลที่ง่ายนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเกรนฮอดเดนกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องหามิดฟิลด์อีกคนนึงนะครับมาช่วยเอนโด ตอนนี้นะ สิ่งที่ทำได้ทันทีคือเขาดูเล่นฟุตบอลที่สงบ ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่การที่เข้ามาเนี่ยดูดูดูความเป็นกันเองอ่ะเขามีบ้านละเขาปรับตัวได้ละ เอนโดเนี่ย มีพลังงานมากมายในตัว เขาเก่งเรื่องของการอ่านเกมและการสวนกลับนี่คือหนึ่งหนึ่งในพลังงานที่ลิเวอร์พูลจะต้องออกมาใช้แต่อย่าลืมธุรกิจของตัวเองเกรนฮอดเดนกล่าวคือลิเวอร์พูลจะต้องไปหา เบอร์หกมาเติม รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอ็กเซลตูเซเบ้กันนะครับล่าสุดนะครับได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับสโมสรลูตันทาวน์นะครับน้องใหม่พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะครับ แอ็กเซลตูเซเบ้นะครับเตรียมย้ายไปอยู่จะไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับ สโมสรลูตันทาวน์นะครับในซัมเมอร์นี้เลยนะครับคือก่อนหน้านี้ไปอยู่กับสโต๊กแบบยืมตัวนะครับและหลังจากนั้นนี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ตอนนี้นะครับในสื่อตามประเทศเขาเลยบอกว่า ในในตูเซเบ้เองอะนะครับได้รับโอกาสจากลูตันทาวน์แล้วนะครับและที่แน่ๆนะครับแอสตันวิลล่าขอยืมแต่ไม่ได้ยืมละ ตูเซเบ้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ step ต่อไปนะครับจะไปตรวจร่างกายตามสูตรก็ว่ากันไปตามนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับข่าวดีคือเขาไปเล่นให้กับลูตันทาวน์แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนพูลิสิตนะครับคริสเตียนพูลิสิตเนี่ยได้อธิบายถึงการย้ายออกจากเชลซีให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วนะครับเขายังคงเป็นมืออาชีพชั้นยอดนะครับพูลิสิตตอนนี้นะครับอายุยี่สิบสี่ปี ผมย้ำอีกครั้งนะพูลิสิตไม่ใช่อายุสามสิบนะอายุยี่สิบสี่ปีทีมชาติสหรัฐอเมริกา คือไปอยู่กับเอซีมิลานด้วยค่าตัวสิบเก้าล้านปอนด์นะครับเล่นให้กับเชลซีไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัดยิงไปยี่สิบหกประตูทำไปยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับ เขาพูดถึงอะไรเรื่องการย้ายออกจากเชลซี อันดับแรก ผมได้คุยกับอดีตผู้เล่นของเชลซีทุกคน ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่สัญญาผมเหลือหนึ่งปีและผมต้องการเล่นฟุตบอล ง่ายๆเลยพูลิสิตกล่าว ผมได้คุยกับกรรมการ กรรมการอ่าไม่ใช่กรรมการนะนะสตาฟโค้ชและคณะผู้บริหารนะ และอันนี้เขาพูดถึงเอซีมิลานนะ พูดถึงเอซีมิลานก่อนผมต้องอธิบายก่อน ผมได้คุยกับกรรมการผู้บริหารโค้ชของเอซีมิลานผมรู้สึกทันทีเลยว่าเขาต้องการเรามาก และการก้าวมาที่เนี่ยทำให้ผมรู้สึกมีความสุขกับการได้เล่นกับผู้เล่นเชลอาผู้เล่นของเอซีมิลานทุกคน มันไม่ใช่เรื่องแบบเดียวกับเชลซีตามตรง มันไม่ใช่แบบเดียวกับเชลซี ที่เชลซีเนี่ย ผมรู้อย่างเดียวว่าผมต้องเปลี่ยนแปลงคือผมไม่ได้เล่น เนี่ยความต่าง และผู้ตัดสินการมานะครับแน่นอนครับเขาจะลงสนามในเกมที่เจอกับโบโลญญาในวันนี้นะครับก็รอดูกันนะครับก็ต้องโชคดีขอให้โชคดีนะครับผู้ตัดสิน ก็คือผมก็รู้แหละว่าอยากเล่นฟุตบอลนะแต่ว่า มีเหตุผลเสมอสำหรับสำหรับแต่ละคนแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอช ปาเชติโน่นะครับเมื่อคืนนี้แรงกดดันเริ่มมาแล้วนะ คือตอนนี้นะครับเชลซีเองนะครับก็พอชได้กล่าวว่าการวางแผนหาตัวรุกมากขึ้นมันไม่ง่าย การหาโปรไฟล์ที่เหมาะสมกับเชลซีก็ไม่ง่าย แต่เราก็ต้องการนักเตะที่อยู่ในพื้นที่ของเรา แน่นอนครับเชลซีทำงานอย่างหนัก พอชกล่าว ทีนี้ ในส่วนของแยนไฟทองเก้นนะครับได้ออกมาแซวพอชเมื่อคืนนี้นะครับลองฟังดูนะ เขาเคยทำงานร่วมกันแล้วก็แฟนทองเก้นทนโดนขาย แล้วเกิดอะไรขึ้น พอโดนขาย หลังจากนั้นนะครับตัวของพอชเองนะครับก็ถูกไล่ออก และหลังจากนั้นนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอน เขาก็ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ก่อนที่จะมารับงานเชลซี งานที่เชลซีเนี่ยแน่นอนครับเขาได้ใช้จ่ายเงินไปเยอะมาก แต่การแพ้เวสต์แฮม เมื่อคืนนี้ มีงานอีกเพียบสำหรับพอช ตัวของอาแยนฟานทองเกนเก่า และที่แน่ๆนะครับเขาจะต้องกลับมาที่สเปอร์ในต้นเดือนพฤศจิกายน เขาจะสะท้อนให้เห็นในเกมฟุตบอลว่าพอชเนี่ย จะอยู่ถึงวันนั้นไหม นะครับก็เป็นการแซวๆนะคือตอนนี้เชลซีนะครับยังไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเนี่ย ท่านคิดว่าในท็อตโบลี่จะพอใจไหม นั่นแหละครับคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับตอนนี้นะครับลีกซาอุนี่ผมบอกได้เลยว่าน่าดึงดูดนะครับตอนนี้ ดาวเตะระดับท็อปไปที่นั่นเกือบหมดนะครับวันนี้นะครับผมก็เอาภาพความสุขของโรนัลโดมาให้ดูนะครับ โรนัลโดเนี่ยทำประตูในเกมในเกมในการคว้าแชมป์นะครับในเกมที่คว้าแชมป์ในในไอเกมของซาอุเขา ในขณะที่ภรรยานะครับก็ขึ้นปกนะครับ Vogue Vogue เนี่ยผมเป็นนิตยสารแฟชั่นนะครับของอเมริกาเขานะครับคือคือก็เป็นเป็นเรื่องของธุรกิจเนาะต่างคนต่างทำงานนี่คือความหมายนะครับก็เอามาภาพความสุขมาให้ดูประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสร Manchester United กันนะครับล่าสุดนะครับแมนยูได้เริ่มต้นการคือผมบอกก็เลยว่าถ้าไม่ขายก่อนน่ะ คือไม่ไม่ขายก็ยกเลิกสัญญาไปมันก็เร็วขึ้นนะครับทีนี้ วาลดีเฮลมอสนะครับผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้นะกลายเป็นตำแหน่งที่เอริก เทนฮากอยากได้เฉยเลยนะ วาลดีโฮมอสนะครับเป็นผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าสวมเสื้อหมายเลขเก้าสิบเก้า อายุยี่สิบเก้าปี ดูเหมือนว่านะครับสโมสร Manchester United ต้องการเอามาจากเบนฟิก้า เขาจะเป็น backup นะครับเป็น backup ในกรณีที่ดีนเฮนเดอร์สันนะไปอยู่กับคริสตัลพาเลซหรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตอนนี้ดีนกำลังจะไปเต็มที่แล้วนะครับโอ้การย้ายทีมมันล่าช้ามากวลาดีโฮมอสครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับรอดูกันนะครับว่าดีลนี้จะจบยังไงนะครับแต่แต่แต่ว่า สามารถทำได้เลยนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าคอนเซโลกันนะครับเรื่องราวของแมนซิตี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามีงานมีงานการบ้านเยอะมากเลยครับเพราะอันดับแรกเนี่ยนักเตะเนี่ยตอนนี้เปิดลีกแล้วยังขอย้ายเลย ตอนนี้นะครับเป็นที่เข้าใจกันว่าบาร์เซโลนากับแมนซิตี้เนี่ยนะครับได้ทำ รายละเอียดข้อสุดท้าย คำว่าข้อสุดท้ายก็คือการยืมตัวนะครับเงื่อนไขเสร็จเมื่อไหร่เมื่อไหร่สัปดาห์ก่อนนะครับเป๊ปก็บอกไปแล้วนะครับว่า บาร์เซโลนาเนี่ยนะครับกำลังบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวเจ้าคอนเซโลนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่าเจ้าคอนเซโลเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะมาอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาแบบยืมตัวเพราะเขาต้องการไป สื่อในสเปนเนี่ยนะครับประโคมข่าวไปแล้วนะครับว่าได้รับการยืนยันแล้วนะครับสัปดาห์หน้ามาเลยนะครับก็รอดูรอการ official นะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าบาร์ซ่าได้กุโดกันมาได้ โอริโอโรเมรูมาแล้วก็ อินิโกมาติเนสมานะครับก็กำลังจะได้เจ้าคอนเซโลมาอีกคนนะครับแข็งโป๊กเลยบาร์ซ่านะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอ่าเดี๋ยวไล่ๆไปนะครับโอ้โหวันนี้เยอะจริงๆในข่าวนะครับ เป็นเรื่องราวของเบนจามินปาวาวนะครับสถานการณ์ล่าสุดของปาวาวก็คืออินเตอร์มิลานนะครับจะจ่ายเงินมากกว่าสามสิบล้านยูโรแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบาเยิร์นขายปาวาวสามสิบล้านยูโรคือเขาพยายามเอาปาวาวออกก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวมกราคมเนี่ยเจรจาเซ็นฟรีได้นะเนี่ยปาวาวเนี่ยเขาเลยรีบขายไง จุดยืนของอินเตอร์คือขายครับอ่าอินเตอร์คือซื้อบาเยิร์นมิวนิกคือขายนะครับไฟเขียวแดงมานานแล้วรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเซฟสตูตาโร่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เดินทางไปกับอาแจกเรียบร้อยนะครับด้วยค่าตัวยี่สิบเอ็ดล้านยูโรนะครับแล้วก็มีส่วนเสริมด้วยนะครับเซ็นสัญญาห้าปีนะครับ คนนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับพรสวรรค์ชาวโครเอเชียนะครับก็ยินดีกับอาแจ็กซ์ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิโดมินิโกแบรนดาดีนะครับแบรนดารีนะครับคือคนนี้นะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับของซาซูโอโลในตำแหน่งกองหน้าทีมชาติอิตาลีด้วยอายุยี่สิบเก้าปีนะแบรนดาโรเนี่ยนะครับทีนี้ การไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับปรากฏว่า สโมสร ไม่ขายแล้วนะครับซาซูโอโลไม่ขายนะครับเพราะว่าการย้ายทีมของยูเวนตุส ไม่มีการตกลงเรื่องค่าตัว แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับดีลนี้ไม่เกิดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของมาโกเพเรกริโนนะครับ อ่านชื่ออีกรอบอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> มาโกเพเรกิโนนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับกองหลังหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับก็เซ็นสัญญากับอ่าตอนนี้นะครับเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับ เอ ซี มิลานในสัปดาห์หน้านะครับก็เจรจาอะไรจบไปแล้วนะครับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด ค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่สามล้านยูโรนะครับรอดูการเปิดตัวนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับเอมิริก ลาปอตนะครับก็เปิดตัวกับสโมสรอานาเซอร์นะครับได้เงินเดือนนะครับ ยี่สิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าโอ้โห คือเอาตรงๆนะปิดดีลที่สามสิบล้านยูโรเนี่ยแต่ที่มันแพงคือเงินเดือนนะครับก็ยินดีกับ ลาปอตด้วยนะครับก็จบสักทีนะครับก่อนก่อนหน้าลาปอตก็เป็นโอตาวิโอนะครับอานาเซอร์เซนมาเนี่ยกลายเป็นทีมระดับโลกเลยนะครับคือลาปอตเองนะครับได้ได้ได้เงินเดือนสูงนะเป็นเงินดอลลาร์นะ ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์ต่อฤดูกาลเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับถึงเวลาย้ายก็ย้ายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะเซ็นสัญญากับวลาดิโฮมอสใช่ไหมตอนนี้นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็กำลังจะไปอยู่กับคริสตัลพาเลซนะครับก็ไปแทนที่กัวต้านะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับพลิกกันไปพลิกกันมาจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับเรื่องราวของนูโน่ทาวาเรสนี่ผมผมผมพูดข่าวไปแล้วนะเนี่ยผมจำจำได้เลยนะครับโอเคมาที่กันเรื่องราวอื่นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ามาที่ข่าวไหนละอานาเซอร์ไปละดีนไปละนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของดานี่โอโมกันนะครับก็ปิดนะครับปิดโอกาสในการย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้เรียบร้อยนะครับตัวของดานี่โอโมได้กล่าวว่า ไม่มีอะไรเลยผมโฟกัสที่งานไลซิกแล้วก็บุนเดสลีกาแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็บอลถ้วย ผมต้องการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่ใหญ่นะครับแต่ว่ามียอสโกอยู่ที่นั่นผมมีความสุขที่นี่เขาให้สัมภาษณ์กับบิลนะครับปิดฉากนะครับว่าดานิโอโมจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่อนาคตเป็นอีกเรื่องนึงรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันต่อนะครับล่าสุดนะครับในดีลของเจ้าปริญญานะครับตอนนี้สูงถึงเก้าสิบล้านปอนด์นะ เจ้าปริญญานะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลถอนตัวเรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วถอนนานแล้วนะ <laughs> อ่าโอเคครับค่าตัวของเจ้าปริญญานะครับจากแปดสิบล้านปอนด์ถูกฟูลแลมโกงไปถึงเก้าสิบล้านปอนด์นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโกรธแค้นลิเวอร์พูลอะไรมานะครับแต่รู้ลิเวอร์พูลมีตังค์แน่นะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลถอนตัวนะครับเจ้าปริญญาอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็จะไปเซ็นสัญญากับไรอันกราเวนเบิร์กนะครับก็รอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึง เรื่องราวนะครับเรื่องราวมากมายนะครับเรื่องราวของอ่าอ่าใครนะ อันดับแรกนะครับนักเตะของนิวคาสเซิลที่ต้องการนะเบนจามินโรไฮเซอร์นะครับ playmaker ตัวเก่งนะครับอาจจะไปอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะนิวคาสเซิลจะไม่ได้ตัวนะครับสิบสองล้านปอนด์เอง ส่วนเชลซีนะครับต้องการเซ็นสัญญากับอีวานเฟเนดานะครับแบ็คขวาที่อาร์เซนอลหมายมั่นปั้นมือไว้ประมาณสิบล้านปอนด์เก้าล้านปอนด์สิบล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ ส่วนนูโน่ทาวเรสครับกับแอสตันวิลล่านะครับใกล้เข้าไปเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่า ดูแล้วอยากจะได้จริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอ่า ลิเวอร์พูลนะครับกับไบรอันกราเวนเบิร์กนะครับมีลุ้นลุ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซอนฮึงมินนะครับก็กล่าวถึงสเปอร์นะครับตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นได้ดีในวันที่ไม่มีเคนนะครับ แล้วก็เรื่องราวของฟอรินโบโลกันนะครับการย้ายไปอยู่กับเชลซีเนี่ย เป็นเรื่องของเงินแน่นอนห้าสิบล้านปอนด์เนี่ย แต่ถ้าเป็นไปได้เขาควรต่อสัญญากับอาร์เซนอล นะครับสเปอร์ก็สนใจอยู่นะแต่ก็คงไม่ยื่นหรอกนะครับ เอนโด ปรับตัวได้แล้วนะครับตอนนี้เหมือนเอนโดมีบ้านอยู่แล้วนะครับทำตัวง่ายๆใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอ่าอะไรนะเรื่องราวของแอสซอโตเซเบ้นะครับก็ไปอยู่กับสโมสรลูตันทาวน์นะครับคริสเตียน พูลิซิชนะครับก็ได้เปิดใจนะครับการไปอยู่กับเชลซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ส่วนพอตปเชติโน่นะครับเมื่อคืนแพ้นะครับแต่พอตก็ยังบอกว่า เราต้องการเกมรุกที่มากกว่านี้มันไม่ง่ายการหาโปรไฟล์ผู้เล่นที่เหมาะกับเรา โอ้โห นี่ยังไม่พอกันเลยผมว่าเยอะเลยนะ แล้วก็โรนัลโดนะครับกับภาพความสุขนะครับได้แชมป์ในลีกซาอุ แล้วภรรยาก็ขึ้นปกโบกนะครับเป็นนิตยสารของชาวอเมริกันนะ แล้วก็แมนยูกำลังจะเซ็นสัญญากับวลาดิโฮมอสนะครับก็ต้องลุ้นกันวันนี้แหละนะครับเจ้าคาเซโลนะครับก็จะไปอยู่กับบาซ่าแบบยืมตัวนะครับเบนจามินปาวาก็จะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานมากกว่าสามสิบล้านยูโรนะครับอาแจกปิดดีลโจเซฟสตูดาโตนะครับแล้วก็อาเบรนาดีนะครับก็จะอยู่กับซัสซูโรต่อไปนะครับเอซีมิลานเตรียมเปิดตัวมาโคเปเยกิโน แล้วก็เอมิลิกาปอต official กับอานาเซอร์เรียบร้อยนะครับดีเฮนเดอร์สันจะไปอยู่กับคริสตัลพาเลซและแดนิโอโมไม่ย้ายทีมนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ลิเวอร์พูลถอนตัวเจ้าปริญญาเรียบร้อยเรียกตั้งเก้าสิบล้านปอนด์นะครับก็ หมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมในวันนี้นะครับก็นี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ